ครับ อันนี้คือเห็ดนะครับที่มันขึ้นในป่าไผ่เนี่ยหอมหอมดม หอมมากครับ อันนี้คือเห็ดอะไรบางคนไม่รู้จักนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่นานาพันธุ์ คือคือนางฟ้าอันนี้อันนี้นางฟ้านะแต่ว่าผมก็หำหำไปงั้นนะอันนี้คือไผ่นางฟ้าที่งดงามมากภาษาฝรั่งซะหน่อยเนาะดอกดอกฝรั่งซะหน่อยนะเขาเรียกว่า Angel Mist Bamboo Dendrocalamus Minor ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยของการเป็นไผ่ประดับครับของเขามันสวยยังไงนะตัวนี้ตอนนี้กอเนี้ยยังไม่มีหน่อนะครับแต่ว่าหน่อมันจะดกมากปีๆนึงออกมาเกินยี่สิบหน่อนะเนี่ยขุดไปหลายรอบแล้วนะเนี่ยขุดล้มไปแล้วทีหนึ่งก็ยังสวยอยู่แล้วก็นี่ตั้งมาใหม่แต่ทีนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยคำว่าสวยเนี่ยเราดูยังไงก็ดูดิครับเนี่ยสีมันมีสีเหลืองครับแต่มันเหลืองแบบเหลืองซีดๆแล้วมีนวลคลุมนวลมันนี่เนี่ยคือคำว่านวลบลูมมันเนี่ยนะคลุมมาแม่แป้งมันนะสวยมากแล้วลำประมาณไหนลำประมาณอ่า สองเอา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 ด้ามจอบดีกว่าภาษาเอาด้ามง่ายๆคือด้ามจอบเนี่ยกำลังดีเลยนะใหญ่กว่านั้นมีไหมมีแล้วดูมันมีเส้นด้วยนะนี่ มันมีนวลมีเหลืองแล้วยังมีเส้นเขียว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 ซีด นะซีดซีดแต่มันสวยตรงนี้แล้วตัวนี้ตัวเด็ดเลยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะตัวผมมาชอบมากหนึ่งมันขยายง่าย ขยายนี่โคตรของความง่ายขยายนะครับว่าตอนยังไงก็ติดแหละอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัดออกไปได้แล้วเนี่ย ผมตอนเนี่ยนู้นเลยยอดเลยนะเป็นสิบยี่สิบกิ่งเลยง่ายแล้วก็ในแปลงที่ตอนจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูด้วยดีกว่าจะได้เห็นว่าไอ้ตัวนี้ขยายแบบสุดๆเลยแล้วเนี่ยนะสมมุติว่ารากไม่เยอะนะก็รอดอ่าเดี๋ยวจะดูตัดอันนี้นะอันนี้ก็เนี่ยตัดได้แล้วครับนี่ นี่นะนี่ก็ค้างๆไว้บางทีก็ตัดไปอยู่เรื่อยอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปไว้ไงเวลาตัดก็เลยนึกออกว่าเอ๊ะพอดีมีท่านหนึ่งสนใจก็เลยน่าจะทำคลิปอ่านี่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 ดูนี่เอาแค่ให้เห็นว่ามีรากก็พอแล้วอันนี้ก็เก่าแล้ว มาดูรากซะหน่อย ยากไม่เยอะแล้วครับแต่อย่างเงี้ยรอดแน่ๆนี่นี่ เนี่ยขนาดนี้ก็รอดแล้วครับนี่ดูดิ รอดแล้วครับ เนี่ยแค่นี้มันมันง่ายตัวนี้ง่ายมาก นี่แห้งเก่าแก่แล้วนะ อ่าเอาอย่างเงี้ยไปชำนะครับของเรานี่ถ้าเกิดจะสวยจริงๆมันต้องชำประมาณอย่างน้อยก่อนนะสี่เดือนห้าเดือนสวยนี่สภาพสวยคือเป็นแบบนี้ครับ ลองดูหน่อยสวยคืออะไรนี่มาตรฐานเลยนะ อ่านี่นี่ นี่มีหน่อ มีหน่อออกใหม่นะอันนี้กิ่งเดิมอันนี้กิ่งเดิมใช่ไหมนี่นี่ดูดูนี่สามสามกิ่งเนี่ยกิ่งเดิมนี่ออกใหม่ทั้งหมดเลยหนึ่งสองสามสี่นี่ออกใหม่กิ่งเดิมเนี่ยเรามัดเชือกไว้นี่ไง แล้วก็มีป้ายเห็นไหมนี่นางฟ้านะอันนี้ออกใหม่ครับดูดิสวยงามคุณภาพมาตรฐานไหม เนี่ยดูกิ่งนะ ยาวบืดแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนอยากได้ยาวๆแบบนี้นะแนะนำให้มาถ้าช่วงไหนสะดวกมานะก็แนะนำให้มาแต่ถ้าเกิดเราโอ้ยเรารู้อยู่แล้วไผ่อย่างนี้มันไม่ตายหรอกเราส่งได้ก็ เราก็อาจจะส่งไป นี่ครับนี่นี่ดูดูรากสิครับโอ้โห มันไม่ใช่อะไรนะบางคนนึกว่าเป็นรากอะไรนี่รากของเขาเองเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ก็คือป่าของ นางฟ้าครับ นะ ยังมีของแบบนี้เนี่ยเราจะเร่งเลยตอนนี้นะนี่นี่นี่ชำไว้แล้วที่สภาพสวยๆ Angel Mist Bamboo นางฟ้าครับ ก็มีเตรียมไว้พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นตัว top top เนาะแต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้สวยๆอย่างนี้แล้วใครๆก็ชอบแหละ นะเราเลี้ยงให้นานแล้วก็ให้มีหน่อออกมาใหม่เงี้ยประทับใจเลยอ่าเดี๋ยวไปดูแปลงที่เราตอน บางทีแปลงตอนเนี่ยผมจะไม่ปลูกห่างไป อันดับแรกก็ปุ๋ยมะพร้าวนะครับอันนี้สูงสี่ สี่คูณหกนะของเรา
ก็จะทำขุยแบบนี้แล้วก็ใส่ย่ามครับย่ามนี้เต็มๆก็ห้าสิบตุ้ม เราก็กรีดแบบนี้ ก็ทำไว้ไอ้ถุงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตุ้มนะเนี่ยกระสอบหนึ่งเนี่ย ก็ทำไว้รอ เอ
ครับอันนี้สวนไผ่นางฟ้าระยะชิดเพื่อตอนกิ่งครับอ้าวมาดูกัน นี้เนี่ยสวนที่ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับนี่ความห่างเท่าไหร่เนี่ยโดยประมาณนะสามสิบเซนได้มั้งเนี่ยไม้บรรทัดหนึ่งอะครับ เราก็ทำระยะชิดเพื่อจะตอนไง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องห่างนะ นี่ครับเป็นนางฟ้าทั้งหมดเลย ทำไว้เพื่อจะแค่นี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยงใช่ไหมแค่นี้ครับก็ได้แล้ว
อันนี้อันนี้น่าจะไม่ติดติดทิ้ง ไม่ติดใช่ไหมไม่ติดทิ้งไป อ่าไม่ติดก็มีแต่ส่วนใหญ่จะติดถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ติดนะมันก็นี่อันนี้นะอ่ะทีนี้เวลาจะตอนทำไง
ชอบตอนอย่างนี้นะวิธีตอนก็ง่ายๆครับตัวนี้ ง่ายมากแต่งกิ่งซะหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราตอนตอนกิ่งใหญ่นะตอนกิ่งเล็กก็ได้แต่ว่ามันก็จะผอมหน่อย ตอนกิ่งเล็กหมายความว่ากิ่งข้างมันอะ แต่นี่เราตอนแบบนี้เลย นะ อ้าวลองดูสักสองกิ่ง ดูดิลาอากาศแบบนี้เนี่ย เอาละ ลืมลืมประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของฟอร์มกอตัวนี้ทรงกอฟอร์มกอเนี้ยสวยมากไม่รกลำจะนวลและไม่มีแขนงแต่สำคัญคือถ้าเกิดเราจะเอาแขนงเราต้องตอนนะต้องตัดยอดไม่ใช่ต้องตอน ก็ต้องตัดยอดมันแต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดยอดมันนะตัวนี้นะสุดยอดเลยโอ้ยมันจะลืมลืมลืมอะไร นี่ อ่านะก็จะสวยงาม ตัวนี้สวยงามไม่รกแล้วก็ดูนี้ง่ายไม่ง่ายเราดูนี่มีรากอากาศเห็นไหมเนี่ยแต่นี้มันเก่าแล้วไม่ได้ตอนไว้เห็นไหมนี่ โอ้โห อ้าวเห็นไหมครับ แต่ละตุ้มแต่ละตุ้มเราก็ มัดไปเลย นะ ง่ายๆตัว Angel Mist ก็คือไผ่นางฟ้าระยะชิดโอ้โหนี่ระยะมันไม่ใช่ธรรมดาระยะโคตรชิดเลยเนี่ย นะ ต้องเก็บแล้วเนี่ย เก็บผลผลิต อันนี้ก็เป็นไผ่ไอ้ ลายเสือเนาะนี่มีลายเสืออยู่ตรงนี้ด้วยนะลายเสือก็ตอนไม่ยาก แค่นี้ก็ได้แล้วดูการเก็บผลผลิตเนี่ยกระจิ้วหนึ่ง นี่ อย่างเงี้ยแค่นี้ก็รอดรอดนะ ผมดูแล้วตัวนี้มันถึงได้ง่ายอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้นี่ นี่กระจิ้วหนึ่ง เห็นยัง อ่ะอันนี้ก็เก็บผลผลิตนะครับแต่ตรงเนี้ยโอ้โหจะจะโชว์ความสวยมันไม่สวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราปลูกซะจนเราไม่เคยดูแลเลยครับตอนอย่างเดียว แล้วนะครับเราก็เอามาชุบให้มันชุ่มไว้รอรอใส่เห็นไหมครับนี่ดูรากไอ้พวกนี้บางทีมันแน่นมากออกแดงอย่างนี้นะถ้าอย่างเงี้ยรอดนะครับนี่ เนี่ยเราก็เอามาชุบน้ำครับแล้วก็ความยาวก็ถ้าเกิดว่าเราจะมีการส่งทางออนไลน์ส่งไปรษณีย์ก็อย่าเกินเมตรหนึ่งนะครับแปดสิบเซนกำลังดีแต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงไว้เพื่อขายหน้าร้านหรือว่ามาสวนก็อาจจะเม็ดกว่าก็สวยครับตัวนี้นะ ก็ทำครับอันนี้คือเห็ดนะครับที่มันขึ้นในป่าไผ่เนี่ยหอมหอมดม หอมมากครับอันนี้คือเห็ดอะไรบางคนไม่รู้จักนะเห็ดห้า หรือเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดตับเต่าตัวเดียวกันนี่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 อันนี้เราไม่ได้วางให้เฉยนะนี่นี่ดูดิ ผมเอาเชื้อมาวางอะเนี่ยเอาเชื้อมาโรยนี่เดี๋ยวจะเก็บเชื้อต่ออีกเอาเชื้อมาโรยซื้อมาถังละพันบาทถังขาวๆใหญ่ๆอ่ะนะถังพลาสติกสี่ปีที่แล้วอ่ะดูดินี่เพิ่งจะเริ่มเริ่มเรามาโรยแถวเนี้ยอ่ะเอามาดูนี่นี่ก็ใช่ นี่ นี่ อันนี้ก็ใช่เนี่ย เอ้ยหรือจะเก็บหรือเอาไว้ทำเชื้ออยู่นี่แหละ ไม่ต้องเก็บก็เอาไว้ทำเชื้ออยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็ขึ้นต่ออีก เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ เขาที่ถ้าเกิดมันขึ้นเยอะคือดอกสโหนนะ แต่อันนี้ก็ขึ้น ดูทรงกอนะครับไผ่ตัวนี้นะครับมันทรงกอมันสวยมากแขนงไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไรเราจะตอนกิ่งเราจำเป็นต้องตัดยอด นะครับถ้าเราไม่ตัดยอดโอ้โหทรงเขาจะสวยงามมากไม่รกเลยนี่แหละมันถึงได้เป็นตัวเด่นของนางฟ้าคือทรงมันสีสันสวยงามแต่ถามว่าเป็นไผ่เศรษฐกิจกินหน่อได้ไหมมีบางท่านหยอกมาหรือเปล่าไม่รู้นะว่ากินหน่อได้ไหมไผ่อะไรก็กินได้แต่ถ้าเกิดผมพูดมูลค่านะผมว่าหน่อหนึ่งหมื่นบาทกินไม่ลงหรอกครับหนึ่งหน่อมูลค่าเป็นหมื่นแล้วครับ กินไม่ลงนะนี่เห็นไหมครับมันสวยมากเลยเอาละนะก็ฝากไผ่นางฟ้าไว้ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจเรื่องประดับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปขอบพระคุณกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ